สวัสดีไปถึงเอ้ยสาวปากแดงสยาโนนิมด้วยจ้า เขาบอกว่าในฐานะเจ้าของเพลง ไม่อยู่เมื่อวานเนี่ยเอื้อยเนี่ยได้ฟังเพลงรักน้อยๆด้วยนะ ในช่วงเฮียหมีที่มาจัดแทน <laughs> ขอบพระคุณเฮียด้วยนะครับที่จัดเสิร์ฟให้ ลุงโดมจากมินบุรีครับเพิ่มเติม โดนัทยังมีรู้แต่เมื่อไรยูจะมีใจ โอ้ยอย่าได้ร้องเลยนะฮะเพลง Standby หล่อของหนุ่มโดมนิวคันทรีเข้ามาขอบคุณลุงดมด้วยนะครับ ก็เมื่อสักครู่3ขวดพอนี้ก็จัดเสิร์ฟให้ลุงดมนะฮะไม่รู้ว่าลุงดมเมื่อไหร่จะพอ <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่จะพอทั้งหมายถึง
Good Time Radio 88.5 Maximum Hit Music Station บักกะบูอินเตอร์ส่ง
น้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
ทั่วโลกที่อยู่ในระหว่างขั้นตอนการเตรียมงานอยู่
ฉันเคยอยู่มา